คุณแม่หลายท่านเวลาตั้งครรภ์มักเจออาการไม่สบายตัวเหมือนกันไหมคะ บางวันรู้สึกวิงเวียนศีรษะ อาเจียนหรือแพ้ท้อง บางวันท้องอืดจนรู้สึกอึดอัด แต่รู้ไหมคะว่าขิงนี่แหละเป็นตัวช่วยธรรมชาติที่คุณแม่ทานได้และปลอดภัยมากๆค่ะ ขิงสามารถช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ ลดอาการอาเจียนหรือแพ้ท้อง ทำให้คุณแม่รู้สึกสบายขึ้น แถมยังช่วยย่อยอาหาร ลดท้องอืด และดีต่อสุขภาพลูกน้อยในครรภ์อีกด้วยนะคะ แล้วจะให้ดีไปกว่านั้น Tammie Home เรานำขิงคุณภาพดี มาทำเป็นขิงแผ่นเคลือบมะขามกวน และมะขามกวนรสขิง ที่มีรสชาติของขิงและมะขาม กินง่าย ไม่ระคายเคืองท้อง เหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆเลยค่ะ ขิงแผ่นเคลือบมะขามกวนของเราช่วยให้คุณแม่ทานง่ายในทุกวัน รสชาติอร่อย กินเพลิน แถมได้ประโยชน์จากขิงเต็มๆ ทั้งแก้อาการวิงเวียนศีรษะ อาเจียน ท้องอืด และยังดีต่อสุขภาพลูกในท้องด้วยนะคะ ถ้าอยากให้คุณแม่ตั้งครรภ์ได้ทานขิงแบบอร่อย ปลอดภัย และได้ประโยชน์ครบทุกด้าน ลองขิงแผ่นเคลือบมะขามกวน หรือมะขามกวนรสขิงของ Tammie Home เลยค่ะ เราพร้อมให้คำแนะนำทุกขั้นตอน